ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าคนอย่างคุณเจเจจะลงเอยกับยายเอิงได้ แพมว่ามันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่อะค่ะ อย่าหาว่าแพมว่าเพื่อนเลยนะคะ ถ้าคุณเจเจคบกับยายเอิงไปนานๆ คุณเจเจจะเห็นว่าบางทียายเอิงก็มีมุมที่น่าเบื่อเหมือนกัน
เอาตรงๆเลยนะครับผมไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องน่าเบื่อหรอกครับ ผมมองว่ามันเรียบง่ายมากกว่า
แรกๆอะไรก็ดีค่ะ แต่ถ้าคุณเจเจคบไปนานๆ คุณเจเจอาจจะอยากได้อะไรที่มันหวือหวากว่านี้ มนุษย์เรากินแกงจืดทุกวันไม่ได้หรอกนะคะ
เอาไงคุณพี่เอิง จะเข้าไปเปิดเองหรือว่าจะให้คุณเพื่อนออยเนี่ยไปช่วยเปิด
ทำอะไรกันอยู่อะคะ
อ๋อ พอดีแขนเสื้อคุณเจเจเลอะอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ฉันเลยช่วยดูให้อ่ะ
เอาตรงๆนะครับ แขนเสื้อผมไม่ได้เลอะนะครับ และผมรู้นะ ว่าคุณจะทำอะไร คุณเอ๋ยครับ เรากลับกันดีกว่า
มีอะไรหรือเปล่าคะ
อย่าให้ผมพูดตรงๆตรงนี้เลยดีกว่านะครับ เรากลับกันเถอะ
ค่ะ
นะครับ ผมกลับก่อนนะครับ
ฝากดูแลคุณเพื่อนเอิงด้วยนะคะ
เลิศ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  อีคนเมียมันอาจจะโง่แต่อีคนผัวมันไม่โง่เด้อ ใช่ไหมคะ
ซีซีซีเลย
อุ๊ยขอบคุณครับค่ะ คุณน้องเอได้ข่าวว่าวันนี้เป็นวันเกิดใช่ไหมคะ Happy Birthday นะคะ
บ้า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 เรียนจบที่ไหนมาเขาต้องเรียกว่า Happy Birthday
บาปเดย์ถูกแล้วเพราะว่าคนแถวเนี้ย วันนี้ก็คงอยากจะทำบาป
ว่าใครเหรอคะ
นี่คุณน้องไม่ต้องร้อนตัวค่ะพี่ไม่ได้ว่าน้องพี่ว่าเพื่อนพี่ อีเจออยอีชั่วอีเพื่อนเลวนี่คิดจะแย่งผัวเพื่อนเหรอต่ำตามมากเลยนะคะนี่ถ้าเกิดว่าทำกิริยาแบบนี้เนี่ยเกิดชาติหน้าเป็นพยาธิขึ้นมาต้องไปคอยแย่งอาหารในขี้กินนะคะ
Oh my god ขนาดนั้นเลยเหรอ
จริง
โอ้ขอบคุณมากเลยนะ ที่แบบทำให้เรามีสติอ่ะ ต่อไปนี้จะเลิกทำชั่วแย่งผัวเพื่อนแล้ว แล้วก็พรุ่งนี้จะออกไปตักบาตรแต่เช้าเลยทำบุญอ่ะเผื่อว่าจะมีจิตใจที่มันสูงขึ้น
ขอทางหน่อย
โอ้โห เกี้ยวกราดอ่ะเกี้ยวกราดแบบนี้ระวังตกนรกนะคะ
อีเจ มึงว่าอีแพมเพิร์สมันจะหยุดไหม
ไม่หยุดหรอกกูว่างานนี้นะเว้ยเราสองคนเนี่ยต้องเป็นเทพธิดาพิทักษ์ผัวคุณเป็นเอิงแล้วล่ะ
มึง เทพธิดาเขาไม่หัวเราะแบบนี้ค่ะ
ต้องหวานหวานต้องหวานหวาน
เอาใหม่ หวานหวาน นี่ต้องโชกด้วยเหรอ
ต้องโชกต้องโชก 5 4 3 2
ต้องโชกกันเหรอ
ครับผมบี้สุกฤษฎิ์เองนะครับแนะนิดหนึ่งเผื่อใครจะจำไม่ได้ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องวัน31นะครับจะได้ไม่พลาดละครดีซิทคอมสนุกรายการโดนใจครับ